สวัสดีครับ นานาทุกท่าน มาเป็นอีกหนึ่งคันที่ รอคอยอยู่นานเหมือนกันครับสำหรับช่วงคุยกันก่อนเทสกับ airking by Queen รอบนี้ ก่อนหน้านี้ครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ดีกว่าคัน airking by Queen เนี่ยเขาก็มีทำออกมาขายแล้วนะซึ่งเป็นโมเดลคัน Spinning ก็น่าสนใจอยู่ครับแต่พอดีอย่างที่ บอกกับนานาตลอดเวลาว่า ผมไม่ใช่สาย spinning อันนี้จริงๆนะครับแบบไม่ได้กระแดะเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ spinning นานถึงขนาดที่ว่าตี spinning ไม่เป็น <laughs> จริงๆครับเวลาเอามาเกี่ยวเปิดหน้าลอกเหวี่ยงอะบางทีลืมปล่อยนิ้วชี้ มันตีแต่ bait จนชินแล้วอะครับก็เลยแบบไม่ได้เอาคัน spinning ของ airking มารีวิว ก็รอครับรอจนวันหนึ่งเพจนายเอกอุปกรณ์ตกปลามือสองญี่ปุ่น Japan เขาเปิดว่า โมเดล Bait Casting ของ airking เนี่ย ออกมาแล้วนะ จะเปิดให้จองช่วง ต้นต้นปี แล้วก็พอดีว่านะเขาก็เปิดเลยเปิดแล้วก็รอรับคันช่วง สิ้นเดือนมีนา ก็เป็นคันที่เรียกว่าก็เรียกว่า pre-order ให้นะครับก็ มัดจำทิ้งไว้แล้วก็รอรับคัน weight ทั้งหมดอ่ะจะมีเป็น หกฟุตหกแล้วก็หกฟุตสิบเดี๋ยวผมขึ้นสเปคที่มุมซ้ายให้อีกทีนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่โมเดลนี้มีแต่ Bait Casting อย่างเดียวเลย ส่วนคัน ที่เอามารีวิวรอบนี้ก็เป็น หกฟุตสิบ หกหนึ่งศูนย์ เป็น สองท่อนนะครับเป็นต่อโคนแล้วก็ เวทสายเป็น สิบขีดยี่สิบ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด กรัม ปะไปดู พระเอกของงานแล้วก็สเปคคันกัน จะเรียกว่าเป็นคันของอะไรดีอะ แบรนด์คนไทยแต่สไตล์ญี่ปุ่นได้อยู่นะเพราะว่า คันเขาค่อนข้างออกสไตล์ เจ ดี เอ็ม อยู่เหมือนกัน รอบหน้า เอาจริงๆนะครับขอคันขอซองสวยๆหน่อยคันนะทำมาสวยนะ แต่ได้ซองจะดีกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งราคาแพงขึ้นไม่เป็นไรครับ อ้ออาจจะมีคนถาม เท่าไหร่ครับนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละครับมันพีนานลืม มา แบงค์เนี่ยเป็นคาร์บอนสี่สิบตัน ไกด์เนี่ยเป็น เคไกด์ของฟูจิวงในเป็นซิก คันนี้วางไกด์ทั้งหมด สิบตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวรวม tip top tip top เนี่ยเป็นของฟูจิแน่นอน ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เล็กๆตรงเนี้ย ก็ คันเนี่ยเป็นคาร์บอน สี่สิบ ตันนะครับ อย่างที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ พันลายด้วย ลายยอดฮิตนะครับ X-Cross X-Lab แต่เนื้อ blank สวยนะ blank ข้างล่างเนี่ย เหมือนเป็น blank เกลียวอะ เหมือนเป็น blank เกลียว blank สไตล์ blank spiral ซึ่งส่วนหนึ่งเลยอะแน่ๆเลยก็คือ ดีดเหยื่อดีกับ sense คันที่ดี เอกลักษณ์ของสไตล์ blank spiral blank เกลียวเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือดีดเหยื่อดีครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไร เป็นรอยนิดเดียวไม่เป็นไร แล้วก็ sense ดี power lift ดี ตัวนี้เป็นคันต่อโคน ด้ามเป็นคาร์บอน คาร์บอน monocoque นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Queen Queen Airking สวยนะ แต่แอบรู้สึกว่าตรงเนี้ย ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว ยาวไปนิดนึง สั้นลงมาสักหน่อยหนึ่งจะจะพอดีเลย แต่สำหรับผมผมกลับชอบนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่เวลางัดปลาผมเอามาปักกับท้อง ซึ่งยาวหน่อยอ่ะกำลังโอเคเลยครับ Reel seat เนี่ยไม่ใช่ของฟูจิแน่ๆ มันจะเงาเงาหน่อยนะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า พยายามจะหามุมไม่เห็นนะครับเนี่ยจะมีคำว่า Air King Foregrip เป็นอลูมิเนียมสีดำข้างในนี่ติดสติกเกอร์คาร์บอน ติดสติกเกอร์คาร์บอนแน่ๆ สวยนะ ผมมองว่ารอบนี้ Queen ทำคันโมเดล Air King ที่เป็น Base Casting ออกมาเนี่ย สวยเลย ด้ามก็ เป็นไม้ cork แล้วก็ตูดเป็นคาร์บอน monocoque แบบที่บอกไปแล้ว ไปชั่งน้ำหนักคันกันครับ คลิปนี้ก็จะอัดทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมอย่างที่บอกครับ ร้อยสามสิบหกกรัม ร้อยสามสิบหกกรัม ก็ไม่จัดว่าเบานะ ได้สักร้อย สิบ กรัมเนี่ยกำลังสวยเลย ตัวคันอย่างเดียวเนี่ยห้าสิบแปดกรัม หนักด้ามเหรอ โอ้หนักด้ามจริง ด้ามเจ็ดสิบเจ็ด ร้อยสามสิบหก อืม ร้อยสามสิบหก ประกบแล้วสวยนะ แต่ถามว่ารอบนี้ ก็เดี๋ยวคงใส่กับ อ่า ไดว่าเรียวกะที่ เพิ่งเปลี่ยนลูกปืนกันตีกลับไป นะครับ ไม่เอาประกบกับเซนอนนะครับ ก็ จะได้เอาเรียวกะไปเทสด้วยครับ รอแหละ ประกบเรียวกะ ได้ เข้ากันอยู่ ลงตัวพอดี หล่อเลยนะ สวยเลยนะผมว่า พอประกบคันแล้วเนี่ย อ๋อไปดูช่วงเวลาช่วงต่อโคนกันครับว่าเข้าไปลึกขนาดไหน แต่จากที่ลองดูแล้วก็คือลึกนะ เข้าไปลึกมากพอตัวอยู่ เนี่ย เข้าไปขนาดนี้ครับ เหลือเฟือ ไม่ต้องกังวลเลยครับนะยุคนี้ คันจะต่อโคนจะสองท่อนจะสามท่อนสี่ท่อนอะไรเนี่ย มันแข็งแรงครับ เทคโนโลยีไปไกลมากแล้วครับ อย่างที่เคยพูด อยู่เสมอๆ ขอจิบกาแฟนิดนึงนะครับ เทคโนโลยีคาร์บอนคันยุคนี้มันไปไกลมากแล้วครับนะ เลิกกังวลได้เลยจริงๆครับ กับคันไม่ว่าจะเป็นสองท่อน สามท่อน สี่ท่อน ห้าท่อน อ่า จะเรียกได้ว่าลองใช้มาหมดทุกท่อนแล้วนะครับ ทุก ระยะการต่อคัน ไม่ว่าจะเป็นสามท่อน สี่ท่อน ห้าท่อนน่ะ หมดปัญหาเรื่อง action คัน จริงๆครับ action ลงสวย ไม่ต่างจากคันท่อนเดียวเลย แต่พกพาสะดวกขึ้นด้วยซ้ำ ห้าท่อนก็ action ก็ลงสวยครับ เชื่อผมนะครับ มันหมดปัญหาแล้วจริงๆ กับคันหลายๆท่อนในยุคนี้ ได้อยู่นะ สวย ลงตัว เรียวกาตัวนี้ ต้องบอกว่ามีคนจีบเยอะมาก จะถือว่าบอกว่าในคลิปนี้นะครับว่าไม่น่าจะขายแล้วครับนะ เพราะว่าไหนจะ โดนค่าน้ำมันแม็กซิลไป เอามาเติมใหม่ เปลี่ยนลูกปืนกันตีกลับไป แล้วก็ส่วนแขนกับ knob เนี่ยมันมีเป็นของที่มีอยู่แล้วครับ ผมก็วนสลับใส่กับรอกไปแล้ว แต่ว่าตัวไหนมันเข้า ก็คงเก็บเอาไว้ test คัน เอาไว้งัดสัตว์ประหลาดกับเดี๋ยวเอากลับไปใช้ ที่ญี่ปุ่นด้วย เอาไว้งัด อ่าไรเงียว จะเอาไว้ใช้เป็นรอกลุยๆทนๆสักตัวหนึ่งครับเอาแล้วนะอาบูไม่ทนนะครับอาบูทนครับเอาไว้เดินตีปลาแบด เรียวกะเนี่ยจะเอาไว้ใช้แบบสมบุกสมบันหน่อยเพราะบางที่บางจุดอะ ที่แบบเป็นหมายตกไรเงียวอะมันต้องเดินครับนะอุปสรรคมันเยอะ ก็ต้องหารอกที่แบบ เป็นรอยได้ช่างมันซึ่ง ถ้าให้ผมเลือกระหว่างเอาอาบูไปเป็นรอยกับเอาเรียวกะไปเป็นรอย ผมเลือกเอาเรียวกะไปเป็นรอย <laughs> ต้องขออภัยสาวกเลยว่านะครับเลือกเอาเรียวกะไปเป็นรอยดีกว่าเพราะเวลาทำสีอ่ะ อย่างน้อยก็เดี๋ยวค่อยไดสีอลูมิเนียมมันไดสี ออกมาสวยกว่าก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้ นะท่านไหนสนใจก็ ไป สอยได้ที่เพจของน้าเอกน่าจะรู้จักน้าเอกกันเกือบทั้งนั้นแหละครับอุปกรณ์ตกปลามือสองญี่ปุ่นบายน้าเอก มีอยู่แล้วก็ส่วน เรื่องเวทคันระยะคันมีราคาเท่าไหร่เวทอะไรบ้างก็ เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่มุมซ้ายต้นๆคลิปนะครับส่วนคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมครับขอบคุณนักนาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็กดติดตามกัน เดี๋ยวกลับจากญี่ปุ่นอย่างที่บอกครับมีอะไรมาให้เล่นเกมสนุกสนุกเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆจาก ใจคนทำช่องครับ ไม่ได้แพงไม่ได้ไม่มากมายก็ถือว่า เล่นกันสนุกๆนะครับนะเข้ามาเล่นเกมกันเร็วๆนี้ครับเจอกันหลังสัก หลังวันที่ยี่สิบพฤษภา เจอกันอีกทีหนึ่งกับของฝากจากญี่ปุ่นส่วนคลิปนี้ก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับ เห็นปุ๊บผมไปตอบให้ปั๊บตอบช้าไปบ้างขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับแล้วพบกันคลิปหน้ากับ น่าจะล็อตใหญ่พอตัวแหละคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมอัดทิ้งไว้แล้วก็อัพทิ้งไว้ให้ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ Unbox and Mini Review แล้วก็คุยกันก่อน test กับ เยอะครับล็อตนี้รับประกันได้เลยว่า ล็อตใหญ่บิ๊กเบิ้มแน่นอนแล้วเจอกันครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ